Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
สวัสดีค่ะทุกท่าน เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์แบบ เมียฝรั่งกำมะลอนะคะทำไมถึงว่าเมียฝรั่งกำมะลอล่ะคะ เพราะว่าวันนี้มาในชุดที่สวยมากเลยนะคะ มาร่วมการประกวด First Smart Model ก็คือน้องๆที่จะ ได้รับการคัดเลือกไปร่วมการเดินใน การประกวด Miss Grand ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ และโบก็ได้ทำการไปเช่าชุดนะคะ ไม่ได้ชุดของตัวเองนะ เป็นการไปเช่าชุดเพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสที่จะใส่ชุดแบบนี้แน่นอนนะคะ แล้วเราก็ไม่อยากจะซื้อมาเก็บไว้ แล้วก็ราคาชุดก็ค่อนข้างที่จะแพง เราก็เลยเลือกที่จะไปเช่าชุดนะคะ ก็เลยตรงคอนเซ็ปต์ว่าเมียฝรั่งกำมะลอไม่ใช่ชุดตัวเองแน่นอนนะคะ อ่ะไปตามกันนะคะว่า ตั้งแต่เช่าชุดจนถึงได้ออกมา แบบนี้ต้องผ่านอะไรบ้างไปเลยค่ะ
และก็เดินทางเข้ามาในตัวเมืองนะคะ เพื่อทำการ มาเช่าชุด และก็ได้ผ่าน ที่เขามีการแสดงช้างด้วย อันนี้จะเป็นหน้าริมคลองนะคะ ถนนริมคลองชลประทาน มีรถช้างด้วยนะคะ โอ้ ธงชาติอเมริกันด้วย และก็ ไปเช่าชุดประมาณ 6 โมงเย็น อันนี้คือบริเวณหน้าร้านที่โบจะทำการเช่านะคะ ร้านอยู่ตรงไหนเหรอคะ ร้านก็อยู่ตรงสามแยก ถ้าขับตรงไปก็จะเจอโรงแรมทองทารินจะอยู่ด้านซ้ายมือ ร้านชื่อ NK Shop นะคะ และนี่ก็คือข้างๆร้านนั่นเอง เขาจะมีฝั่งตรงข้าม ฝั่งขายเสื้อผ้า และก็ฝั่งสำหรับเช่าชุด สำหรับในส่วนของเช่าชุดเนี่ยเขาก็เพิ่งเปิดใหม่เลยนะคะ มีชุดราตรีหลากหลายให้เลือกแล้วแต่ความชอบของท่านนะคะ โบก็ชอบตรงที่เขาจะทำการให้เราลองดูแล้วเรา พอใจไหมก่อนที่เราจะเลือกชุดอันนั้นเช่าไปนะคะ เพราะว่าบางทีการเช่าชุดเนี่ยเราจะดูแค่อุ๊ยมันสวยมันดูในหุ่นสวย แต่พอมันมาอยู่กับตัวเรามันอาจไม่สวยก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะมีหลากหลายทั้งชุด ออกงานที่เป็นแบบสั้นหรือแบบยาวนะคะ ก็ ไปเลือกดูได้นะคะ สำหรับโบก็เพิ่งเช่าชุดราตรีครั้งแรกเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าโอเคไหมก็โอเค เพราะว่าการซื้อชุดราตรีเนี่ยก็1ชุดก็ราคาค่อนข้างสูง และเราก็ไม่อยากที่จะใส่ซ้ำ และก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะออกงานขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยอ้อยออกนั่นแหละ โบก็เช่าชุดสีแดงแล้วก็รองเท้าส้นสูงเนี่ยอยู่ค่าเช่าก็อยู่ที่ 700 บาทนะคะ ทั้ง2อย่างนะคะ นี่ก็จะเป็นมีทั้งแบบกางเกงด้วยนะ ชุดราตรีแบบกางเกง และทางร้านก็ยินดีให้เราถ่ายวิดีโอได้นะคะ และนี่จะเป็นส่วนของรองเท้า เขาก็จะทำให้เราใส่ไปแล้วเรามีความสง่ามากขึ้นนะคะ ก็จะต้องเป็นรองเท้าที่มีส้นนิดหนึ่ง แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าความถนัดของคนที่ใส่สามารถที่จะเดินได้รองเท้าได้สูงขนาดไหนนะคะ และก็จะมีให้กะลองก่อนว่าเบอร์นั้นเหมาะกับคุณไหมพอดีกับเท้าไหมก่อนที่เช่าไป และโบก็เช่าเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็6โมงเช้านะคะ ก็ยังไม่เสร็จอีก ต้องทำอะไรคะ ช่างก็บอกให้สระผมมาเลยนะคะ เพราะว่าช่างไม่ว่างนะ ก็สระผมมา ก็คือขั้นตอนการทำผมเข้าไปในร้านกันค่ะ เห็นไหมคะ ช่างมีคนอยู่แล้ว เพราะเขาไม่ว่างนะคะ โบเพิ่งมานัดทีหลังนะคะ ก็เลยจะต้องได้แค่ทำผมไม่ได้แต่งหน้า เห็นไหมคะว่าผู้หญิงจะสวยเนี่ย มันหลายขั้นตอนมากนะคะ และก็มีค่าใช้จ่ายแน่นอน ก็ตอนนี้ก็น้องเขากำลังที่จะทำผมให้ แต่น้องเขาก็มีการให้เราเลือกผมก่อนนะคะ แล้วถ้าเราเลือกแบบนี้เขาก็จะเสนอไอเดียว่ามันอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่ไป และมันต้องเข้ากับชุดเราด้วย นี่นะคะ ก็ได้เป็นออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ดูไม่แก่มากนิดนึง ก็ดูแบบวัยรุ่นนิดนึง และโบก็ถึงเวลาเดินทางไปแล้วนะคะ นี่คือน้องฝาแฝดเป็นลูกครึ่งนะคะ ที่โบจะไปเป็นเพื่อน ไม่ใช่น้องมันเป็นผู้ประกวดนะคะ เป็นน้องชายเขาอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้สองคนก็ไปให้กำลังใจน้องชายโดยการแต่งชุดหล่อเชียวค่ะ คุณแม่โบก็เลยขอจัดเต็มนะคะ วันนี้เช่นเดียวกันนะคะ ไปถึงงานแล้วนะคะ ก็ขอถ่ายวิดีโอนิดนึง คุณลูกก็คุณแม่คะ จะถ่ายอะไรบ่อยจังเลยนะคะ อุ้ย แม่ก็อยากจะถ่ายกับหนูบ้าง หนูแต่งตัวหล่อเหลือเกินนะคะ วันนี้ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปทำการลงทะเบียน อันนี้ก็คือส่วนของการลงทะเบียนสำหรับ เด็กๆที่จะมาทำการประกวดนะคะ ก็คือ ชื่ออะไรเนาะชื่อจำไม่ได้ The First Star Model นะคะ และน้องผู้ชายตัวเล็กนั่นค่ะคือน้องชายจะมาทำการประกวดนะคะ โอ้โห ตัวเล็กแต่ว่าพริกขี้หนูมาก <laughs> มั่นใจมากเดินนี่ไม่กลัวอะไรเลยนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้โห มาในมาดหล่อมากเลยนะคะ โอ้โห คุณแม่โบก็เลยจัดเต็มเช่นกันนะคะ มาเป็นกองเชียร์นะคะ สู้ๆ และน้องก็คว้ารางวัลกลับด้วยนะ แต่ไม่บอกว่าเป็นอะไรนะคะ นี่อันนี้ก็คือโต๊ะลงทะเบียนและโบก็ไม่ได้ทำการบันทึกข้างในนะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะ โบก็หวังว่าทุกคนคงชอบ
ก็หวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับคอนเทนต์นี้นะคะที่โบได้จัดเต็มวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ท่านจะได้พบกับ คอนเทนต์อะไรของเขมรเมียฝรั่งคนนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ท่านสามารถที่จะสั่งหมวกได้นะคะของช่องนะคะเป็นการสั่งออเดอร์ก่อนเลยนะคะอยู่ที่ 349 บาทพร้อมส่งนะคะเป็นหมวกผ้าไหมลายอันตรม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ